นะครับผมนายธนาบูลนะครับพิมพ์นา นะครับ เป็นอทลนะครับ นะครับเป็นอทลนะครับอาสาหรือที่เราเรียกกันนะครับว่าอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับวิธีการคัดแยกขยะในครัวเรือนก่อนนะครับเบื้องต้นนะครับอันนี้ผมจะรับซื้อจากพี่น้องนะครับในชุมชน นะครับเพื่อนำมาคัดแยกแล้วก็ขายเป็นขยะรีไซเคิลต่อนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับวิธีการคัดแยกนะครับในเบื้องต้นจะมีอะไรบ้างนะครับเชิญครับ นี่ครับ ถังนะครับถังหรือถุงปุ๋ยก็ได้นะครับเราจะนำมาใช้ในการคัดแยกนะครับ ถ้าเป็นขวดนะครับขวดเบียร์หรือขวดน้ำเปล่าหรือขวดเพชรนะครับหรือเป็นกระป๋องอย่างที่ผมถืออยู่กระป๋องเบียร์อย่างนี้นะครับก็นำมาแยกกันก็จะได้ราคาอีกราคาหนึ่งนะครับส่วนขวดเพชรนะครับส่วนขวดเพชร ก็จะได้อีกราคาหนึ่งนะครับน้ำเปล่าที่เราดื่มกันทุกวันอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับ นะครับถ้าเราแกะสติ๊กเกอร์ออกได้ยิ่งดีนะครับราคาเขาก็จะ up ขึ้นอีกนะครับเราก็แยกไว้นะครับแกะสติ๊กเกอร์อย่างนี้อีกนะครับก็ได้อีกราคาหนึ่งนะครับอันนี้คือการคัดแยกขยะรีไซเคิลเบื้องต้นนะครับที่เรารับซื้อจากชุมชนนะครับชุมชนที่มีการก่อตั้งธนาคารขยะนะครับ ครับ นะครับส่วนท่อนะครับท่อ PVC ที่ผมถืออยู่ นะครับ เราซื้อมาอย่างนี้นะครับจะมีถุงอย่างนี้ นะครับถุงนี้สะอาดนะครับอันนี้ไม่สะอาดนะครับอย่างนี้นะครับเราก็เก็บมานะครับใส่ยัดลงไปเลยนะครับยัดลงไปเลยยัดไปเรื่อยๆนะครับให้มันเต็มนะครับให้มันเต็ม นะครับ แต่ถ้าไม่เต็มก็ ใช้ไม้หรือเหล็กเขี่ยเข้าไปนะครับอัดให้แน่นนะครับแต่กว่าจะเต็มก็ใช้เวลาหลายเดือน นะครับ นะครับ พอเต็มแล้วนะครับเต็มแล้วนะครับทางออกอยู่ตรงนี้นะครับที่ผมบอกเห็นไหมครับเห็นไหมครับเวลาเราจะเอาออกมาใช้ใหม่นะครับใช้คุ้มค่านะครับใช้คุ้มค่าเอาออกมาใช้ใหม่นะครับ ก็ดึงออกได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับเวลาล้างถ้วยล้างชามมันก็จะมีเศษอาหารแบบนี้ นะครับนี่เศษอาหารแบบนี้นะครับเราไม่มีสัตว์เลี้ยงนะครับไม่มีไก่ไม่มีปลาไม่มีสุนัขนะครับ เราก็เอามาเทลงในถังขยะเปียกรักโลกใบนี้นะครับ เทเสร็จนะครับ ปิดฝาให้สนิท นะครับนี่คือฝาต้องมีนะครับต้องมีเพื่อกันนะครับกันแมวกันสุนัขจรจัดนะครับหรือแมลงวันนะครับพวกนี้นะครับ ปิดให้สนิทนะครับ ปิดให้สนิทจนกว่าจะเต็ม นะครับและการเติมนะครับเติมได้ตลอดนะครับเพราะว่าถังเปียกถังขยะเปียกลดโลกร้อนตัวนี้นะครับ เติมไปจนกว่าจะเต็มถ้าเต็มแล้วเราก็ค่อยเอาใบไม้ใส่ลงไปแต่ถ้าถังไหนมีกลิ่นเหม็นนะครับเราก็ใช้น้ำหมักนะครับน้ำหมักอันนี้ทำเราเองนะครับเราทำเทลงไป นะครับเทดับกลิ่นนะครับตัวนี้ไม่เป็นพิษกับสิ่งแวดล้อมนะครับตัวนี้เป็นอินทรีย์ทั้งหมดนะครับปลอดสารทั้งหมดเลยนะครับเทลงไปดับกลิ่นนะครับดับกลิ่นนะครับแล้วก็ปิดฝาไว้ นะครับปิดฝาไว้เหมือนเดิมนะครับก็ไม่มีกลิ่นนะครับนี่ แค่นี้ครับเราก็ช่วยโลกได้แล้วนะครับ